มาแกะต่ออีกสิบห่อนะครับเมื่อวาน เอส อาร์ ออกไปแล้ว ราคาใน Shopee ไอ้แขนเหล็กนะ มันไม่มีถ้ามันมีแต่ตัวธรรมดา ตัว อี เอ็กซ์ ที่เป็น อาร์ อาร์ อยู่ประมาณขายอยู่ห้าร้อย ผมก็เลยเดาว่า เอส อาร์ น่าจะสักแปดร้อย ตั้งไปเงียบกิ๊บ แต่มีคนขายได้อยู่นะ ไม่รู้เขาขายไปสองใบแล้ว แล้วมันเหลืออีกอันหนึ่งขายไม่ออก ตอนนี้ลดไปเจ็ดร้อยแล้วไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า ขายไม่ได้ก็เก็บ เดี๋ยวไว้รอมีคนหาแล้วค่อยไปปล่อย ก็ได้อยู่ โอเค ช่างมัน ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขายไม่ได้เท่ากับสะสม ท่องไว้ ไป ต่อ อืม วิบวับมาหนึ่งใบนะฮะ โนโนะคุราเกะ วัคคาเนซุมิ เจ้าหนู นี่ดังกิว เอ้า เทคโนเรดา การ์ดอาร์หรือเปล่า เอ้า การ์ดอาร์อาร์ นักรบเหล็กมาอีกหนึ่งใบ นักรบเหล็ก ทำไมแขนมัน มันเป็นแขนมันจิ๋วดิ๋วเนี่ย นักรบเหล็กหนึ่งใบ นี่ดังกิว เทคโนเรดาปรับ เอเลคิส ยัปปู ยัปปุ อิโตสึกิ อีออน เอ อาร์ ครับ เอ อาร์ แน่นอนด้านนี้ เฮ้ย อาร์ ว่ะ มันเว้ย โอ้โห เราตาลายแล้วมันมืด มองแสงไม่เห็น เอาได้เป่าเจี้ยน การ์ด อาร์ เป่าเจี้ยนหนึ่งใบ เฮ้ย เป่าเจี้ยนตัวนี้มันไม่มีคนใช้เว้ย เขาจะไปใช้ เอส อาร์ กันหมด เอส เอ อาร์ ภาพมันสวย ดูหลามาเห่า เอาวิบวับ มิวแทง ซีรีน วานิเพตติ ไอติม ไอแอน การ์ด อาร์ เควสพัตรา โอ้ เหลือ เอ อาร์ ให้ลุ้นอีกสองใบเนาะ จะโชคดีได้ UR ยังมีลุ้นทองอีก โอ้ย อากาศร้อนร้อน โพลีกอน ไม่เปิดแอร์ไม่ไหวเว้ย บาโอปุ นาคานุจัง อิคุกุระเกะ แล้วก็เฮลิป ได้ เอส เอ อาร์ หก เทรนเนอร์ โอ้โห เหนียว โอ้ ชนกล้อง เงียบร้อยเงียบกิ๊บเอแพม ซัจจิมูชิ โอโตริโดริ ฮิยักกี เฮียวตะ โอ้ ได้ เอส อาร์ เลย ขอ เอ อาร์ ก็ได้อะ เอ อาร์ Trainer มีเปล่าวะ ไม่มี เป็น เอส เอ อาร์ ไปเลย มีก็ เอส อาร์ เอเลคิท ฮิโตสึกิ เรโดมูชิ ไอแอน การ์ด อาร์ โพลีกอน แซด การ์ด อาร์ ออกเยอะแหละ เหลือไอ้นี่น่าจะอีกสักสองใบ เอ อาร์ อีกสองใบ เอ อาร์ ต้องมีสาม เอส อาร์ ออกไปแล้ว อาร์ อาร์ น่าจะสามหรือสี่นะต่อกล่องจำไม่ผิด โอ้โห ไม่มีเลย โอโตริโดริ วาคาเนซึมิ นาคานุจัง มาชินท่าต่อสู้ อีโวลูชั่น อันนี้แพงอยู่นะ ห้าสิบบาท เอเซโบส อือหือ ซองเหนียวได้ใจ โอ้ โอ้ เอ อาร์ มาแล้ว เอ อาร์ ชิมามา มิวแทง โนโนคุราเกะ นี่ป่ะ ต้องศาสตราจารย์ฟูทูที่เป็น เอส อาร์ น่าจะดี เป็น เอ อาร์ อะไรวะ เรโดมุชิ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เป็นเหมือนบ้านโดม ก็อาร์ตมันก็สวยดีอ่ะ เอ อาร์ เก็บไป ถ้ามันไม่ซ้ำก็ก็สวยอยู่ เก็บให้ครบมันก็สวยอยู่ ภาพวาด มาขายกันสิบบาท ยี่สิบบาท เพราะมันเป็นตัวที่ไม่มีใครใช้ มันก็จะแบบ ไม่ค่อยมี มูลค่าก็จะไม่มี ใช้เล่นไม่ได้ หมด บาเคตจัก โพลีกอน อาเมกานะ กานะ ซีไบรกา ไฟฟ้า ที่ปัดคำสาป เหมือนให้ศาสตราจารย์ฟูทูจะ มีราคาหรือเปล่า เดี๋ยวผมเช็คแป๊บ เช็คราคาฟูตูหน่อย ฟูตูธรรมดา หรือไม่มีราคา ขอเวลาสักครู่ Treasure Cyber Judge Future Flash Future Flash Full True ธรรมดา อ้าว ไม่มีใครขายอยู่นะ ไม่มีเลย พวกลิปอะ สี่สิบเยน โอ้โห ไม่มีค่าเลย ฟูตูไม่มีราคา หาไม่เจอ อะไร อะไรไม่รู้อะวิบวับ น่าจะอาแล้วมั้ง วานิเพตติ คานุจัง ทิวโท ไอแอน อาร์ อาร์ เอ้า แขนเหล็ก อาร์ อาร์ อีกตัว เฮ้ย ดีเว้ย ได้ทั้ง เอส อาร์ ทั้ง อาร์ อาร์ เลย แจ่มแจ่มแจ่ม ใบเนี้ยขายอยู่วันสองสามร้อยอ่ะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมเอาไปโพสต์คู่เลยดีกว่า เพราะว่าเพิ่งเปิดได้ไง ได้แขนเหล็ก อืม มันฟิตสองมาก เจ๋ง อ้าว หมดแล้วนี่ อ้าว กล้องเอียงเลย กล้องเอียงเลยครับ สรุปดีกว่ามา ได้เรโดมูชิเป็น R เอ อาร์ นะครับ แล้วก็ได้ อาร์ อาร์ สองใบ นักรบเหล็กกับแขนเหล็ก อาร์ สามใบ โพลีกอน แซด เป่าเจี้ยน แล้วก็เควสพัตรา อันนี้คือการที่พอจะปล่อยได้ เทคโนโลยีกับแมชชีนท่าต่อสู้ Evolution นะครับ ใส่ซองซะหน่อย โอเค มาใส่ Evolution ซะหน่อย เดี๋ยวลองเอาไปปล่อยอยู่ ปล่อยคู่ ปล่อยคู่แปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เท่ากับไอ้บันนั้นห้าร้อยดิ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราจะเอาไปขายกับ เอส อาร์ แขนเหล็ก อืม